มาแล้วค่ะตัวแม่ แม่จะเกิดเชิดชาย
คำเตือน รายการนี้เฉพาะผู้ใหญ่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมค่ะ และกรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม่เตือนแล้วนะ
สวัสดีเด็กๆมาเริ่มกันเลยเสียงแม่ไม่ค่อยมีแม่เด็กเล่าเยอะ เสียงสูงหายหมดละมาเริ่มกันเลยอยู่กับ pgslotcash นะฮะเพิ่งเปิด ไปไหนดี อยากให้แม่เล่นเกมอะไรมาบอกไว้นะฮะอยู่กับ pgslotcash ซึ่ง ต้องเกมค่าย PG อยู่แล้วมา หมานินมังกร อยู่กับ Way of the Qilin วิถีแห่งกิเลน แม่ว่าช่วงนี้มันมาดีนะ แม่ว่าช่วงนี้มันมาดีนะ มีคะแนนเข้ามา 10,000 นะฮะ ซื้อไปเลย มีกำไรแล้วก็เอานะลูกนะเล่นมีได้มีเสียนะลูก ใครเล่นไม่เป็นดูเฉยๆรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ <coughs> เสียงกูนี่อย่างก็หมาเยี่ยวรถสังกะสี ห่ามึงเอ้ย เอฟเฟกต์คูณ 4ทำงาน จ้ะ ค่ะ เอ้ยยังบวกค้างให้ดีมากดีมากเอฟเฟกต์คูณ 7เป็นวายแล้วทำอะไรได้เอ้ยถูกเอ็ดเว้ยถูกเอ็ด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 เอฟเฟกต์คูณ 10ได้อยู่แม่ได้อยู่เท่ากับได้แหละ แจ็คครับ ลูด10ต่อ เอฟเฟกต์คูณ 16ทำงาน เอ้ย pgslotcash นะฮะมันเพิ่งเปิด สดสดซิงซิงชีชีแปะแปะนี่แหละ แต่ไม่แตกกูก็ไม่รู้แต่ที่แม่รู้มีแค่อย่างเดียว คือมันชัวร์ แค่นั้น บวก3ครั้ง8ครั้งกับคูณ25ถูกดีๆนี่มึงตาเหลือกเลยนะ ตาเหลือกอะ่ะ โถเอ้ยเราซื้อนิดเดียวอะ่ะ เวนแท้ สึกซื้อนิดเดียวอ่ะ สึกซื้อเล็กจิ๋ว แต่คือตอนเนี้ยแม่ว่าอีมานิมังกรเนี่ยมันกำลังมาอยู่ มันดีมาหลายวันแล้วดีมาหลายวันแล้วนะมานิมังกรนี่4ครั้งกับคูณ31ครับ เอาอีสัตว์ มึงอย่ามาเงียบนะ ครั้งสุดท้าย เลขที่ออก เออเฮ้ย ซื้อวนไป PG Slot Cash เพิ่งเปิด แม่ก็พูดได้เรื่องเดียวอ่ะก็คือแบบ เรื่องความชัวร์น่ะชัวร์แน่นอน แตกไม่แตกเราไว้ลุยกันอีกทีนะฮะแต่ก็โอเคนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เมื่อกี้มึงดีเชีย แต่เราก็ดันเสือกซื้อเล็กไปหน่อยอะเนาะ ไม่มีเทิร์นนะลูก ได้ก็เอานะฮะ ไม่ติด turn ไม่ติดเฮียอะไรทั้งนั้นอย่าเอากฎข้อบังคับใดๆมาใช้กับพวกเรา หาเอ้ย <coughs> แล้วแม่มจะทำอะไรได้ก่อนเมื่อกี้ ทั้งจอมีแค่มึงสองตัวนั่น เอฟเฟกต์คูณ7อะไรวะเนี่ย บวกหนึ่ง ลากไป เปลี่ยนเป็น มา แยกล่าง เอฟเฟกต์คูณ11 13เลื่อนมา15มา โอ้ยรอบนี้ขาดทุนนิดหน่อย ถือว่าพอไปได้อยู่นะ <coughs> โอ้ยจังไรแท้มีแต่ตัวคูณ โอ้โหเจ้ายังไงเนี่ย มีแต่ตัวคูณขยับคูณทีละสี่อ่ะจะถูกให้กูไหมล่ะ ครั้งก็ไม่เพิ่มให้ <coughs> จ้า โอ้ยกูปวดหัวดิ บวกค้างมาหน่อย ตัวคูณน่ะสวยแล้วขาดแค่ครั้งนี่แหละ แต่ปกติได้ตัวคูณเยอะๆไม่ค่อยถูกห่ามึง จ้า ครั้งแรกทำไมมันปังจังวะ แต่เราก็ เล็กกันเนาะ มันก็เล่นเล็กๆกันเถอะนะเด็กๆนะ เล็กปังกว่าใหญ่ เกมนี้ถ้ามันปังใหญ่มันตายแน่ มันคงบอกกล้า มาคูณ25 <coughs> คูณ29 ก็ยังดีนะมันแบบยังไงอ่ะ มันตอดกินยุบทีละไม่เท่าไหร่ยังอยู่ใกล้ๆทุนอยู่นะฮะไป เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเจอรอบปังอีกรอบนะกูไปอย่างไวค่ะ9 ครั้งคูณ3มา คูณ4คูณ7แมมครับเอ็ดด้วย <coughs> คูณ10มา8 ครั้งก็คูณ10ให้มันได้เรื่องได้ราว คูณ13มา8 ครั้งก็คูณ13ครับไปกันต่อ ขอแบบบ้านไฟไหม้อะไฟพะเนียงอะไปอย่างไวจริงๆ เพราะนี่ 11:30 ยังเช้าอยู่เลยเช้าอีสัตว์กูเพิ่งตื่น นะคะลูกแม่งเพิ่งตื่นค่ะเช้าค่ะ และนี่แรก บินแรกของวันเราเปิดบินกันก่อนแบบ นะ ค้าขายมันต้องเอาเลิกนะลูก เปิดร้านเช้าๆอย่างนี้ <coughs> มันต้องเอาเลิกเอาชัยกันก่อนไหม มันต้องเอาเลิกเอาชัยก่อนไหม มา คูณ19มา ตอนแรกเหมือนจะดี คูณ22ตอนแรกเหมือนจะดีอ่ะ <coughs> จะเป็นข่าวไหม ขอเป็นข่าวหน่อย อะไรวันเนี้ย แต่กูโมโหแล้วนะเว้ย10 ครั้งคูณ3โอ้ย สามัคคีกันหน่อยเว้ย <coughs> คิงก็ได้แจ็คก็ได้เปลี่ยนเป็นแหม่มให้กูค่ะ ค่ะ โอ้โหเฮ้ย อะไรกันนี่ เงียบสงันเลยซึ่งซุ้มเสียง โอ้ย โอ้ยถูกแต่ตัวหนังสือก็ไม่ว่าหรอก แต่คือขอให้ถูกแบบต่อเนื่องไหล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 ไปนะไม่ได้หรือไง <coughs> ค่ะ แล้วไงจ๊ะอีถุงจะให้กูเหรอเอายังอยู่ค่ะ อีถุงว่ายังไงแถวหนึ่งอีถุง อีถุงเวน ไม่มาวะ ครู22นี่รู้จักเลย โอ้ย ได้อยู่แม่ ถูกต่อไหมอ่ะ <coughs> ไม่ถูกต่อวะ มาล้าง ฝากไว้ด้วยนะฮะ PG Slot Cat ได้แล้วมึงเอานะอีห่า เพราะว่า ตอนเช้าก็ต้องเอาเลิกก่อนนะอีสัตว์นะไปแล้วสวัสดีค่ะ